สำบายดีพี่น้องแม่ไม่หยังล่มหยังอะ ล่มหัวกุด พี่น้อง มาปูสาด เต็มเลย ชิดา ดา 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 กินลาบบ่
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิดา
เออ
จ้าเพิ่น กินลาบบ่
กินอยู่กันเลย
เฮ็ดเรื่อยๆจับย่างไปเอาเด้อน้ำพอหยุด อยู่รถ
ครับ ที่กลางก็คือปูคางก็ครับของหาบ๊อบเป็น ขาอ้อม อ้อมกันขายเสื้อขาที่นานา
ฟอหน้าฟอหน้าพี่น้อง ฟอหน้า ปูสาดมวนกุ๊บ ปูแล้วบ่แม่สาด
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว พวงไปใส่พวง พวงมานี่ โอ้ยหู พวงมานี่
จ้าแม่
ไปยัง
ไป
ฮะ
อาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำ แม่ แซ่บแซ่บขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณก่อนขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลาบวัวแซ่บๆนะคะ ขอบคุณไอ้เพื่อนกับฝากมาซื้อมาแม่ไปซื้อมา
FC
ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณ FC ช่องพ่อยุทธช่องแม่ติ่งนะคะ วันนี้ได้กินลาบงัวพี่น้องแซ่บแซ่บครับพี่น้องกับปลาทูทอดแล้วกับ ผักลวกนะพี่น้องอาหารอร่อยมากเลยครับพี่น้อง ดูครับขอบคุณมากค่ะ ไปสิไปอาบน้ำก่อนพี่น้องอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวก่อนครับ
ไปลาไป อย่าลืมมานวดให้อีพ่อจักคราวนี่ล่ะ
จ้าจ้าได้ไปนวดขาแล้วนอนมา
เออ นวดขาให้เลาจักคราวนะ
จ้า ก็ไปอาบน้ำเขาเดียว
พ่อหยุดปวดขา ปูสาดแล้วบ่แม่
แล้วโอ้ยปฏิเวทีผู้ใดก็บ่ได้ธรรมดาเด้
<laughs>
เอาอีกบ่
บ่ปูจังไดย่านบ่ได้เบิ่งน้ำบ่เห็นใกล้เนาะ
ย้านบ่ได้เบิ่งใกล้ติแม่
อย่าสิบ่อยเราเอากล่องไปทายอุ้งอิงมาให้จะถือบอกกระโพดไม่ข่อยเด้อ ฮะเขาอ้อมนังกะสีบ่นี่
บ่เขาบ่รู้เด้เพราะว่าบ่แม่นแผนกไอ้สังกะสี
ได้ข้าวโพดมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ เจ้
สังกะสีเขาจะจ้างมาต่างหาก
เจ้
อันนี้เป็นของอันหมอลำไหมค่ะ
เจ้หมู่เจ้าได้ข้าวโพดมาแต่ไส
เขาโคตร FC ให้เมื่อว่าเมื่อเขาไปล่ำอยู่อันอหย่าง ไอ
มื้อวานนี่บ่
ใช่บอยเมื่อวานก็อยู่นี่แหม
เมื่อวานมัน
มื้อวานมื้อก่อน
เออเรามาแต่บอกว่า
เมื่อก่อนแมนอยู่สุรินทร์
เออ เออ
FC สุรินทร์เขาเอามาให้หลายค่ะถุงปุ๋ยหนึ่ง
อาหาแมวอุ้งอิงมันมาถึงนี่เลยบอกถึงหมองรถนี่เลยบอก
อืม
บ่ค่ะนั่นละฮอดนั่นละน่ะหมดแล้วหมดแล้วเวทีบ่ค่อยสุดนั่น
สร้างบ่หอดข่อยจักหน่อยแน่นอนน่ะโอ้หอดข่อยอยู่นี่
ซ้ำนั่นล่ะพอดีล่ะเก้เจ้าโอ
บ่แม่น บ่แม่นสุ
้
บ่แม่นสุรินทร์เฮาลำอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ค่ะแม่น
เออ
บ่แต่ว่าเขาจะอ้อม
แม่น
มื้อวานมื้อก่อน
สังกะสีเลยแม่ก็เลยถามมึง
เมื่อก่อน
เออ
ปะ
ไปไส
เดี๋ยวอีกรอบนึงยก
ไป สิไปเฮ็ดหยังบัดสิไปต้มบ่นั่น
แล้วแล้วบ่สิกี้มื้อแลง
อืม
มื้อแลงก็สิกี้มันมีเตาถ่านอยู่
เออ
มีถ่านจ้าเดี๋ยวมาเล่นน้ำอาบน้ำแต่งตัวพุ่นละ
อันนี้เป็นทีมงานประดับทีมงานประดับ เอาลากมา วันซ่อนพี่น้อง มันกำลังลังไหลมาปูสาด
เดี๋ยวเราเช็คอยู่
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง